บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูเพียงแขอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ เด็กๆคะ วันนี้เรายังคงเรียนรู้หน่วย บ้านแสนสุขนะคะ หน่วยบ้านแสนสุข แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันเพิ่มเติม วันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่อง นิทานของคุณครู คือเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลย เห็นภาพหลายคนอาจจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่านิทานเรื่องอะไร นิทานเรื่องลูกหมู3ตัว มาฟังคุณครูเล่านิทานกันก่อนนะคะ มีครอบครัวหมูอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีแม่แล้วก็มีลูกหมู3ตัว แม่หมูก็เลี้ยงลูกหมูมานานก็มีความคิดว่าลูกโตแล้วนะ ควรที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองได้แล้ว ไปกันเถอะลูกหมู3ตัวไปสร้างบ้านกัน นะคะ เป็นของตัวเอง ลูกหมู3ตัวก็ต้องจากแม่ไปสร้างบ้านของตัวเอง ระหว่างทางที่กำลังเดินไปนั่นเอง ก็เจอกับพื้นที่ที่มีอาณาเขตกว้าง ลูกหมู3ตัวก็คิดกันว่าเอาละ เราเจอพื้นที่แล้ว เราจะสร้างบ้านกันบริเวณนี้ล่ะ ลูกหมู ตัวน้องสุดก็มีความคิดว่า เราจะสร้างบ้าน ด้วยหญ้าดีกว่าด้วยฟาง เพราะว่าฟางเนี่ยมันใช้เวลาในการสร้างไม่นาน ใช้เวลาสร้างในภายในวันเดียวก็คงจะเสร็จ หลังจากนั้นลูกหมูก็สร้างบ้านด้วยฟาง บ้านของเขาใช้เวลาในการสร้างเพียงแค่1วันบ้านก็เสร็จนะคะ หลังจากบ้านเสร็จก็เรียกพี่มาดูว่าเนี่ยเขาสร้างบ้านเสร็จแล้วนะแต่ของเขาสร้างด้วยฟาง พี่หมูก็มาชมบ้านพี่หมูก็บอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะทนทานไหม ส่วนหมูตัวที่สองก็มีความคิด ผมจะสร้างบ้านแต่ผมจะสร้างด้วยไม้นะ แข็งแรงกว่าบ้านฟางหน่อยนึงจะสร้างด้วยไม้ ลูกหมูตัวที่สองก็ใช้เวลาในการสร้างบ้าน3 วันก็สามารถสร้างบ้านเสร็จพี่ชายก็มาชมอีกพี่ชายว่าบ้านของพวกเธอทั้งสองหลังมันจะทนทานหรือเปล่านะในเมื่อสร้างด้วยฟางและสร้างด้วยไม้ ทั้งสองคนนี้สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกพี่เราก็สร้างให้เราอยู่อาศัยไปเถอะไม่เป็นไรหรอก เอาเวลาที่เสียเวลาไปมาเล่นกันดีกว่ามาเล่นกันทั้งสองหมูทั้งสองตัวก็มาเล่นกันด้วยมีความสุขนะคะ เล่นกันอยู่ส่วนพี่ชายของหมู เราเนี่ยต้องสร้างบ้านที่มันแข็งแรงและมันทนทานเราต้องสร้างบ้านด้วยปูนดีกว่าเพราะปูนเป็นบ้านที่มันมีความแข็งแรงและทนทานลูกหมูก็สร้างบ้านของเขาใช้เวลาในการสร้าง1 สัปดาห์ซึ่งใช้เวลาในการสร้างยาวนานเพราะว่าการสร้างบ้านที่มีความทนทานต้องใช้เวลาในการสร้างนานนะคะ อ้าวหลังจากนั้น ก็มีหมาป่าตัวหนึ่งนะคะหมาป่าก็ เราอะมาจับหมูกินกันดีกว่าทันใดนั้นเองหมาป่าก็ เดินไปที่บ้านหลังที่หนึ่งเป็นของบ้าน ตัวแรกก็คือลูกหมูที่สร้างบ้านด้วยฟางหมาป่าก็เป่าฟู่ ฟู่ปรากฏว่าบ้านของหมาป่า ของลูกหมูใช่ไหมคะพอหมาป่ามาเห็นก็ปลิวลอยไปเลยนะคะลูกหมูก็วิ่งออกจากบ้านวิ่ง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 ก็หนีไปที่บ้านหลังที่สองไปที่บ้านหลังที่สองซึ่งทำจากอะไรคะ ทำจากไม้ทำจากไม้ลูกหมูก็บอกว่า เราอยู่ในนี้แหละพี่เรามาอยู่ด้วยกันสองตัวเจ้าหมาป่ามันก็ตามมามันก็เป่าอีกมันก็เป่าฟู่ฟู่ทันใดนั้นเองบ้านที่ทำด้วยไม้ทำไมคะ พังลงนะคะบ้านพังลงลูกหมูสองตัวก็พี่เราต้องหนีแล้วล่ะเราต้องวิ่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 งทันใดนั้นเองเราต้องวิ่งไปที่บ้านของพี่ชายเราซึ่งเป็นบ้านหลังที่เท่าไหร่คะ หลังที่สามนะคะหลังที่สาม หมาป่ามันมาเห็น เราต้องจัดการบ้านหลังนี้ได้แน่นอนหมาป่ามันก็เป่าอีกฟู่ฟู่ปรากฏว่ามันสามารถพังบ้านปูนได้ไหมคะ มันพังไม่ได้มันก็ด้วยความโมโห เราจะต้องทำยังไงนะ หมาป่าก็หันไปเห็นปล่องไฟ เห็นปล่องไฟอ๋อเราคิดออกแล้วเราจะเข้าไปทางปล่องไฟดีกว่าหมาป่าก็ปีนลงไปทางปล่องไฟใช่ไหมคะ ปีนลงมาเสร็จ ลูกหมูก็มีความคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะให้หมาป่าเนี่ย โดนจัดการ ก็เลยไปต้มน้ำไว้เลยที่ปล่องไฟหมาป่ามันก็ไต่ลงมาใช่ไหมคะปรากฏว่ามันเจอกับอะไรคะ เจอกับหม้อต้มหมาป่าก็เลยโดน น้ำร้อนลวกเลยนะคะ เห็นไหมคะหมาป่ามันโดนน้ำลวก ลูกหมู3ตัว ก็พากันกลับไปเยี่ยมบ้านไปหาแม่แล้วก็ไปเล่าเรื่องราวต่างๆให้แม่ฟังไปบอกแม่ว่าเจอกับอะไรบ้างนะคะ เล่าให้แม่ฟังแม่ก็ชื่นชมเด็กๆว่านะคะ เด็กๆคะเห็นไหม เราอะสร้างบ้านด้วยสิ่งที่มีความทนทานแข็งแรงถึงจะใช้เวลานานหน่อยแต่มันแข็งแรงและมันทนทาน ลูกหมู2ตัวก็มีความคิดว่าต่อไปครับแม่ผมอยากจะสร้างบ้านหรือว่าผมจะทำอะไรต่างๆผมต้องใช้ความพยายามและทำให้ดีที่สุดนะคะหลังจากนั้นหมู3ตัวก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและตั้งใจและก็ขยัน นะคะ
เธอเหรอจ๊ะ
สัปดาห์ที่ 11 หน่วยการเรียนรู้บ้านแสนสุข จุดประสงค์การเรียนรู้เรียนรู้การนับเพิ่มและการใช้เครื่องหมาย คำชี้แจงให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ตัวเลขที่สัมพันธ์กัน เด็กๆมองดูนะคะจะมีปลาด้านฝั่งซ้ายนะคะจะมีปลาตัวที่1จะมีเลข8อยู่ตัวที่2จะมีเลข9อยู่ตัวที่3จะมีเลข10อยู่ตัวที่4จะมีเลข3อยู่ตัวที่5จะมีเลข5อยู่นะคะฝั่งซ้ายนะคะและหนูมาดูฝั่งฝานะคะฝั่งฝามือจะมีสี่เหลี่ยมและก็จะมีตัวเลขอยู่ด้านใน2บวก1 3บวก2 4บวก4 6บวก3 7บวก3นักเรียนมาดูนะคะว่าคำตอบของในช่องสี่เหลี่ยมจะเป็นเช่นไร2บวก1ได้เท่ากับ3ถูกไหมคะ3บวก2เท่ากับ5 4บวก4เท่ากับ8 6บวก3เท่ากับ9 7บวก3เท่ากับ10ทีนี้พอนักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็มาดูว่าปลาฝั่งซ้าย เลข8อยู่ที่ข้อที่1ใช่ไหมคะ8หนูก็ต้องดูว่าอะไร บวกกัน แล้วได้8หนูโยงเส้นนะคะตามตัวอย่างครูทำให้ดูแล้วได้8ข้อต่อไปก็เช่นกันนะคะเด็กๆลองดูตัวเลขแล้วลองบวกด้านฝั่งขวามือนะคะบวกเสร็จแล้วหนูโยงคำตอบนะคะ ให้ได้สัมพันธ์กันหลังจากนั้นนะคะให้เด็กประเมินตนเองนะคะประเมินตนเอง แล้วก็เขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็สำรวจนะคะระบายสีทุกครั้งเลยนะคะที่คุณครูให้ใบงานที่เป็นภาพให้เด็กๆระบายสีภาพมาด้วยนะคะ อย่าให้ออกนอกกรอบนะคะเพื่อความสวยงามค่ะเสร็จแล้วเช็คผลงานให้เรียบร้อยนะคะ ทบทวนดูคำตอบถูกต้องหรือเปล่าถ้าถูกต้องก็เก็บของตัวเองนะคะให้เรียบร้อยเก็บอุปกรณ์เก็บสีเก็บใบงานให้เรียบร้อยนะคะ สัปดาห์ที่ 11 หน่วยการเรียนรู้บ้านแสนสุข จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนเรียนรู้บัญชีคำพื้นฐาน คำชี้แจงให้นักเรียนฝึกอ่านขีดเขียนคำตามรอยประ และเขียนคำที่กำหนดให้พร้อมระบายสีภาพให้สวยงาม นักเรียนเห็นใช่ไหมคะว่าจะมีภาพ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ภาพที่ 4 แต่ละภาพนะคะจะมีคำประกอบอยู่ภาพที่ 1 นะคะจะเป็นภาพ พี่กับน้องและจะมีคำว่าพี่นะคะ พี่พออีพีไม่เอกพี่ พี่พี่พี่ ภาพที่ 2 จะมีภาพเด็กนั่งดูทีวีนะคะ จะมีคำว่าดูดออูดูดู ดูดูดู ภาพที่ 3 นะคะจะเป็นภาพเด็กกำลังศึกษาอยู่นะคะจะมีคำว่ารู้รออูรูไม้โทรู้ รู้รู้รู้ ภาพที่ 4 จะมีภาพเด็กผู้ชายกำลังตกลงว่าโอเค แปลว่าได้นะคะมีคำว่าได้อยู่ดอไอไดไม่โทได้ ได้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  จะมีภาพและคำอยู่4คำ จะมีช่องว่างอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะช่องว่างแต่ละข้อจะมีช่องว่างอยู่ มีช่องว่างเสร็จแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ หนูจะต้องเขียนคำว่าพี่ นะคะเขียนคำว่าพี่เขียนคำว่าดูเขียนคำว่ารู้เขียนคำว่าได้เขียนเสร็จในบรรทัดที่1ด้วยดินสอนะคะลากเส้นประจะมีช่องว่างอยู่หนูก็ต้องคัดคำว่าพี่นะคะพี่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  ดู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  รู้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 ได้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 นะคะ คัดเสร็จจะต้องระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ทั้ง4ภาพ ประเมินตนเองนะคะประเมินตนเอง แล้วก็เขียนชื่อนะคะชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นอนุบาล 2/2 ของตัวเองให้เรียบร้อย นักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะสำรวจดูความถูกต้องว่าได้เขียนครบทุกบรรทัดหรือยังได้ระบายสีครบไหมคะเขียนเสร็จแล้วนะคะ เก็บอุปกรณ์ของตัวเองเก็บสีเก็บดินสอให้เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆถึงเวลามาทบทวนบัญชีคำพื้นฐานกันแล้วนะคะเด็กๆคะได้ทบทวนกันอยู่ทุกวันไหมคะอย่าลืมนะคะทบทวนกันด้วยนะคะวันนี้คุณครูเพียงแขก็จะมาทบทวนเด็กๆเช่นกันนะคะวันนี้สุดสัปดาห์นะคะคุณครูจะทบทวนคำที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะเริ่มจากคำแรกนะคะวันนี้คำที่หนึ่งนะคะ รถรออุผอรถนะคะ เห็นหอเอนอเห็น น้องนอองอน้องไม่โทน้อง ผมหอโอมอผม มือมออือมือ ขนมนะคะขอนอโอมอหนมขนม ช้อนชออนอช้อนไม่โทช้อน เลี้ยงงอลอเอียงอเลี้ยงไม่โทเลี้ยง ดูดออูดู เสื้อสอเอือเสือไม่โทเสื้อนะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถ เห็น น้อง ผม มือ ขนม ช้อน เลี้ยง ดู แล้วก็เสื้อนะคะ บัญชีคำทุกวันเลยนะคะที่คุณครูทบทวนให้เด็กๆก็ทบทวนกันด้วยนะคะ เด็กๆคะแล้วอย่าลืมนะคะที่คุณครูบอกเด็กๆไว้ว่าให้เด็กๆเตรียมคลิปนะคะเสาร์อาทิตย์นี้มีเวลาเตรียมคลิปนะคะการทำความสะอาดบ้านการช่วยพ่อแม่ดูแลบ้านส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆคะถึงเราจะมีบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่ ก็เป็นบ้านของเรานะคะเด็กๆคะช่วงนี้เราอยู่ในบ้านกันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอยู่บ้านแล้วต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลบ้านนะคะให้รักษาความสะอาดบ้านและอยู่รวมกันกับคนในบ้านอย่างมีความสุขเด็กๆอยู่บ้านอย่าดื้ออย่าซนนะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยและสำหรับวันนี้เจอกับคุณครูเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆมีความสุขนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ